สวัสดีค่ะ นี่นะคะน้ำนะคะ เป็นผู้เข้าประกวดของ Lisa นะคะ หมายเลข B หนึ่งหนึ่งสองค่ะ วันนี้นะคะน้ำจะมีมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เห็นน้ำนะคะหน้าใสทุกวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าน้ำใช้ผลิตภัณฑ์ของแจ๊บนะคะแจ๊บ Whitening and Firm พีมาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะที่น้ำเนี่ยใช้เป็นประจำทุกวันนะคะทำให้น้ำเนี่ยมีผิวใส แล้วก็เอ่อเป็นดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก่อนนอนก็ใช้ก่อนทุกวันเลยค่ะ ก็ ที่ใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมีผิวเหมือนน้ำนะคะ มีผิวสวยเหมือนน้ำนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ แจ๊บเพื่อนสาวดูแลผิวสวยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้หลังจากที่เรามาหน้าเสร็จแล้วนะคะ เป็นครีม Scaderm ค่ะ เพื่อหลังจากที่มาหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เป็นประจำทุกวันมาก่อนนอน พอมาหน้าเสร็จใช่ปะเราก็ใช้ตัวนี้ คนที่ชอบแบบมีสิวเนี่ย แล้วแกะสิวเราจะเป็นรอย เราใช้ตัวนี้ทาผิวเราก็จะสวยใส เอ่อเป็นธรรมชาติค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เพื่อผิวใสเป็นธรรมชาติค่ะ Scaderm ค่ะ